ฟังชัดๆจากผู้ว่าแบงก์ชาติประเทศไทยตอนนี้อยู่ตรงไหนของเศรษฐกิจโลกและทำอย่างไรให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าได้ไม่สะดุดติดตามรายละเอียดได้ใน Summary Reporter ครับ เรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันค่อนข้างหลายที่หลายหัวหลายสำนักกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีการประกาศตัวเลข GDP ออกมาในช่วงไตรมาสที่2เนาะก็คงจะค่อยๆตามกันนั่นแหละฮะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังคงฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับช้าที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าช้ากว่าเพื่อนบ้านนั่นเองนะฮะและมุมมองนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมทำคลิปเรื่องนี้ไปก็มีคนมา discuss กับผมมีคนมาบอกว่าเอ้ยทำไมต้องว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่ไม่ได้ว่านะเราพูดกันตาม fact นะฮะคุณผู้ชมและอีกอย่างคือข้อมูลนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูล backup รองรับด้วยโดยเฉพาะล่าสุดทางด้านของแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมายอมรับเองเลยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยของเราฟื้นตัวช้าจริงๆนะเนื่องจากว่าเรามีการพึ่งพาภาคการท่องเที่ยวค่อนข้างสูงถึง 12% ต่อ GDP และภาคการท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นี้แหละครับมันเลยเป็นตัวที่ทำให้เศรษฐกิจของเรานั้นยังไม่อาจที่จะเร่งเครื่องติดสปีดเดินหน้าได้เท่าที่ควรนั่นเองครับ เรื่องนี้นะครับทางดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินะครับผู้ว่าแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนในวันพบปะสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจไทยแล้วก็บ้านเราเนี่ยจะไปยังไงต่อนะครับเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังจากโควิดผ่านพ้นไปนะครับก็มีหลายมุมเลยทีเดียวครับที่ทางด้านของผู้ว่าท่านเนี่ยให้ข้อมูลมาโดยเฉพาะทิศทางการฟื้นตัวเอาจริงๆนะตอนนี้คือก็ยอมรับว่ามันก็ฟื้นตัวนะมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับผมภาคการบริการภาคการท่องเที่ยวของเอกชนเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวขับเคลื่อนได้อีกครั้งภาครัฐก็มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆโดยเฉพาะมาตรการโควิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวตุลานี้เนี่ยก็จะมีการยกเลิกในส่วนของพรกฉุกเฉินนะครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำกิจกรรมได้เหมือนกับที่เรานั้นดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในช่วงก่อนโควิดด้วยแล้ว GDP ก็มีการคาดการณ์ว่าทั้งปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3.3 ถึง 4.2% ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ถือว่ามันก็ค่อยๆฟื้นตัวนั่นแหละครับส่วนตลาดแรงงานเนี่ยอันนี้ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะหลังจากที่มีอัตราการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจนั้นก็สามารถกลับมาผลิตกลับมาให้บริการมีพนักงานที่จะต้องมีการรับเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีที่ภาคการจ้างงานนั้นจะกลับมาฟื้นตัวนะครับผมโดยจำนวนของผู้ว่างงานเนี่ยลดลงนะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วลดลงอยู่ที่ 2.4 ล้านคนนะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยน่าจะลดลงอีกใกล้เคียงกับระดับ 2.3 ล้านคนนะครับส่วนรายได้ภาคแรงงานนอกภาคเกษตรก็จะกลับมาเพิ่มขึ้นอีก 12% นะครับจากที่เคยคาดหวังอยู่ที่ 18% ในปี 63 อย่างไรก็ตามทางด้านของท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าการฟื้นตัวนี้มันเป็นการฟื้นตัวแค่บางกลุ่มบาง sector มันยังไม่ฟื้นตัวกระจายอย่างทั่วถึงเพราะว่ามันก็ยังมีภาคธุรกิจหรือว่าภาคกิจกรรมหรือว่าภาคสังคมต่างๆเนี่ยที่ยังคงได้รับผลกระทบอยู่นะครับเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็ยังถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีกว่าคาดด้วยซ้ำนะเพราะว่าประเทศที่เป็นประเทศคู่ค้าปลายทางของเราเนี่ยเขาก็ต้องการสินค้าเพิ่มมากขึ้นท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นมาแต่ มันก็ยังคงต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้อย่างมากเลยทีเดียวโดยปีนี้คาดว่าในเรื่องของการส่งออกนั้นเนี่ยจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแต่มันก็จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาอย่างเช่นสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญหรือแม้กระทั่งราคาน้ำมันที่ทำให้ประเทศต่างๆนั้นมีผลกระทบในเรื่องของเงินเฟ้อในเรื่องของกำลังการซื้อที่มันลดลงค่าเงินที่มันอ่อนค่าลงอันนี้อาจจะมีผลกระทบมากพอสมควรนะครับส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ6ล้านคนหรือว่าคิดเป็น 15% ของก่อนช่วงโควิดเพราะอย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเจอโควิด -19 นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเกือบ40ล้านคนครับ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายมาตรการทางการเงินนะครับที่ทางด้านท่านผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยได้ให้คำแนะนำไปแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งใน แผนนะฮะที่จะส่งต่อไปยังหน่วยงานด้านการเงินธนาคารพาณิชย์บริษัทสินเชื่อหลักทรัพย์อะไรต่างๆเพื่อที่จะให้ลองปฏิบัติตามเพื่อที่จะเป็นการลดภาระให้กับประชาชนนะครับผมซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยจริงๆหาอ่านได้ในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะที่ละเอียดละเอียดเลยแต่ว่าอันนี้ผมหยิบมาให้เห็นว่าตอนนี้คือด้วยเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันคงจะต้องมีการปรับในเรื่องต่างๆหลายๆเรื่องเลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละฮะที่ตอนนี้เนี่ยบ้านเราเองก็เจอปัญหาเงินเฟ้อเนาะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สูงลิ่วเหมือนประเทศในแถบที่ เขาเจอกันแบบ10 20 30 หรือ 70% ก็ตามแต่ว่ามันก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงแหละเพราะเราเองมีสัดส่วนในการนำเข้า ปัจจัยที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อมากเลยก็คือเรื่องของพลังงานเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมและที่สำคัญคือ กำลังการจับจ่ายของพี่น้องประชาชนไทยฟังดูเหมือนว่าจะไม่มีเงินจ่ายแต่จริงๆก็มีเงินนะแต่บางทีก็ไปจ่ายอะไรที่มันแบบดูไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่แล้วก็ ก่อหนี้ขึ้นมาบางทีมันจะมีคำหนึ่งที่ใครเคยดูคลิปวิดีโอใน YouTube เนาะรายการนี้เขาบอกของมันต้องมี นั่นแหละมันต้องมีของแล้วมันต้องมีหนี้ตามมาด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวินัยการเงินการคลังส่วนบุคคลแหละที่จะต้อง บริหารจัดการดีๆนะครับไม่ใช่ว่ามีบัตรเครดิตแล้วก็รูดเอารูดเอารูดเอามันจะสิ้นเดือนจ่ายขั้นต่ำอันนี้ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูต่อไปโดยเฉพาะดอกเบี้ยที่คุณจะต้องจ่ายและเงินต้นคุณก็ไม่ลดสักทีนะครับผมจะใช้เวลาอีกนานกว่าจะหมดนะครับแล้วก็รูดกันใหม่ทุกๆสิ้นเดือนแบบนี้ไม่ work นะครับฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะที่จะเห็นว่าเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนของ ค่าครองชีพของประชาชนในเรื่องของกำลังซื้อของประชาชนในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชนนะที่มันจะต้องเดินหน้าต่อไปและอาจจะต้องมีเครื่องมืออื่นๆกลไกอื่นๆเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวอื่นๆนะในการที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่ต้องพึ่งพาตัวใดตัวหนึ่งเป็นสำคัญตอนนี้เราพึ่งพาอะไรพึ่งพาส่งออกใช่ไหมก็ไปได้ด้วยดีแต่ก็อย่าลืมว่าตอนนี้การส่งออกเราเนี่ยต้องสู้กับประเทศหลายๆประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านของเราที่ส่งออกมากกว่าไปแล้วหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวที่ตอนนี้มันก็กำลังฟื้นตัวแหละแต่ว่ามันต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆเลยในการที่เศรษฐกิจนั้นจะฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวหรือว่ามีคนเข้ามาเที่ยวได้เพราะว่าตอนนี้มันมีคนมาเที่ยวอย่างที่ผมบอกแค่ 15% ของจำนวนนักท่องเที่ยวก่อนโควิดนั่นเองครับ ที่เหลือก็เป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่อาจจะต้องใช้ช่วงเวลานี้เป็นบทเรียนนะในการสร้างอุตสาหกรรมใหม่หรือที่ว่า S-curve เนี่ยให้เรานั้นมีนวัตกรรมที่สร้างมูลค่าสูงมากกว่าการเป็นประเทศที่รอรับการลงทุนในฐานะมือปืนรับจ้างหรือว่า OEM เหมือนที่เราเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ครับนี่ก็คือทั้งหมดของ Summary Reporter ในคลิปนี้ครับเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าก็อย่าลืมนะไลค์แชร์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับที่2ช่องทางเลยเนาะคือที่เพจ ReporterJourney นะครับแล้วก็ที่ States Times ครับก็ทุกๆช่องทาง TikTok Facebook YouTube นะฮะเว็บไซต์ติดตามกันให้ครบทุกๆช่องทางแล้วก็อย่าลืมนะแชร์คอนเทนต์ในนี้ไปให้คนอื่นได้รับรู้ถ้าหากว่าคุณคิดว่ามันมีประโยชน์ครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ